สำหรับคนที่มีความดันสูง มีภาวะหัวใจล้มเหลว เราจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรควบคู่ไปกับการรักษาจากคุณหมอนะคะ เราจะดูแลตัวเองได้อย่างไร ถ้าวันนี้คุณเริ่มมีภาวะของความดันสูงเนี่ย คุณเริ่มมี pre hypertension เนี่ย คุณสามารถที่จะรีบกลับมาฟื้นฟูดูแลตัวเองได้ หรือต่อให้คุณมีภาวะของความดันโลหิตสูงไปแล้วในระยะที่1นะคือ 140 ขึ้นไป คุณสามารถที่จะฟื้นฟูดูแลตัวเองได้ แล้วต้องทำอย่างไร วิธีที่ใช้แล้วได้ผลมาโดยตลอดก็คือ คุณต้องปรับให้ร่างกายของคุณเนี่ยกลับเข้ามาสู่สมดุลนั่นเอง สมดุลที่ว่านี้นะคะ ใช้หลักง่ายๆไปเลยค่ะ สมดุลของร่างกายในที่นี้ใช้หลักง่ายๆไปเลย นั่นคือเรื่องของ 3 อ นะคะ อาหาร อารมณ์ และการออกกำลังกาย แต่เราจะต้องเข้าใจค่ะในเรื่องของการปรับอาหารปรับอย่างไรให้เหมาะกับโรคที่เราเป็นนะคะ ถ้าวันนี้ เราเป็นโรคของความดันสูง เราจะต้องลดปริมาณโซเดียม ลดปริมาณความเค็มที่เรากินต่อวันเนี่ย ควรจะได้รับโซเดียมไม่เกิน 1,500 มิลลิกรัมนะคะ อันนี้สามารถกลับมาฟังย้อนหลังได้บ่อยๆเลยนะ ว่ามันคือค่าที่เท่าไหร่หรือวันนี้จดออกไปได้เลยนะคะ ถ้าคุณมีภาวะความดันสูงแล้วอยากจะ ให้ความดันคุณกลับมาอยู่ในเลเวลปกตินะคะ เลเวลปกติเนี่ยก็คือ ต่ำกว่า 120/80 ให้คุมความเค็ม คุมโซเดียมต้องกินให้น้อยกว่า 1,500 มิลลิกรัม per day ต่อวัน รวมถึงค่ะกินอาหารที่มันดีกับหัวใจไม่ทำร้ายหัวใจนะคะ ลดอาหารหวานมันเค็ม อันนี้เป็นสูตร simple ง่ายๆของการดูแลเรื่องของอาหารสำหรับผู้ป่วย ความดัน สามารถทักเข้ามาสอบถามนี้ได้ค่ะว่ามีความระดับนี้อยากดูแลตัวเองเป็นพิเศษในเรื่องของดูแลอาหารการกินนี่มันต้องทำอย่างไรนะคะ เราสามารถที่จะลงลึกกันได้ด้วย ต่อมาค่ะอที่2คือเราต้องรักษาอารมณ์ไม่ให้เครียด ความเครียดทำให้เรา หนึ่งแหละพักผ่อนน้อยทำให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเนี่ยมันรวน พอฮอร์โมนในร่างกายเรารวนนะคะ ก็จะนำมาซึ่งความผิดปกติมากมายอที่3ค่ะอที่3คือเรื่องของการออกกำลังกายสำคัญมากๆจำเป็นมากๆ การออกกำลังกายสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายเราได้ ออกกำลังกายค่ะสำหรับคนที่มี ภาวะโรคหัวใจแล้ว มีความดันโลหิตสูงแล้ว แนะนำค่ะออกกำลังกายเบาๆเนาะให้มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วยกตัวอย่างเช่นเดินเร็วอันนี้จะดีมากนะคะไม่ทำร้ายหัวใจด้วยแล้วพอมีอาการเหนื่อยปุ๊บต้องหยุดทันทีอย่าแบบ อีกนิดนึงอย่างนี้ห้ามเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจเสี่ยงมากอันตรายมากสำหรับคนที่เป็นโรคความดันนะคะนี้แนะนำเลยค่ะว่าให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ150นาทีขึ้นไปต่อสัปดาห์อย่างน้อย150นาทีขึ้นไปต่อสัปดาห์สำหรับผู้ที่มีภาวะหัวใจวายปรึกษาคุณหมอก่อนออกกำลังกายและ ออกกำลังกายคือดีค่ะ แต่ว่าอยากให้ปรึกษากับคุณหมอก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายด้วยนะคะ ว่าคุณมีภาวะเสี่ยงอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้ร่างกายคุณพร้อมที่จะกลับมาฟื้นฟูดูแลตัวเอง โดยการออกกำลังกายได้พร้อมแล้วหรือยัง แต่ถ้าสำหรับใครค่ะที่คุมความดันมาแล้วนะคะ พยายามปรับเรื่องอาหารการกินการทานแล้วแต่ว่ามันไม่นิ่งสักทีอะความดันไม่นิ่งสักทีนะคะ แล้วก็ทานยาความดันด้วยนะ ยังไม่นิ่งเลยนะคะ แล้วมีภาวะไขมันเบาหวานค่ะ พยายามคุมอาหารแล้ว แต่ว่าไขมันความดันเบาหวานนี่มันก็ไม่ลดลงเลย แล้วมันจะทำให้หัวใจของเราค่ะ ก็จะยิ่งเสี่ยงขึ้นเสี่ยงขึ้นด้วย แล้วถ้าอยากอาการดีขึ้นไวๆค่ะ เพื่อลดเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ลดเสี่ยงต่อหัวใจ วายนะคะ ลดเสี่ยงต่อที่มันจะไปลงที่ไต วันนี้นี้มีตัวช่วยดีๆมาฝากค่ะ เป็นสารอาหารในรูปแบบเจล ซึ่งก็จะดูดซึมง่าย ดูดซึมไวมาก ตัวนี้นี่เรียกว่าเป็นโปรแกรมฮิตมากนะคะ โปรแกรมขายดีอันดับหนึ่งเลยสำหรับผู้ที่มีไขมันสูง ความดันสูงนะคะ พยายามปรับแล้วอะไรก็แล้วนะคะ ทานยาแล้วยังคุมได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะคะ หรือผู้ที่มีเป็นเบาหวานด้วย พยายามคุมแล้วก็ยังคุมไม่ได้เท่าไหร่เลย แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับการที่หันมาคุมหันมาทานยาแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะคะ เราก็รักหัวใจเราก็รักไตของเรานะคะ แต่ว่ามันยังไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ ตรงนี้แสดงว่าถึงเวลาที่จะต้องใช้ตัวช่วยแล้วนี่ขอแนะนำโปรแกรมนี้เลยนะคะ เป็นโปรแกรมที่ช่วยเหลือมาได้แล้ว ผู้ป่วยหลายท่านนะคะ มีอาการที่ดีขึ้น เป็นสารอาหารรูปแบบเจลค่ะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ตัวแรกค่ะเป็นอูมินะคะ สีเขียวค่ะ และ HRT สีเหลืองนะคะ ทานคู่กันค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ มีกรรมพันธุ์โรคหัวใจนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณเป็นโรคไขมันความดันเบาหวานแล้วเอาไม่ลงสักที หรือมีภาวะใจสั่น มีภาวะไทรอยด์นะคะ มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะระยะเริ่มต้นนะคะ และตอนนี้คุณเป็นโรคไตแล้วก็สามารถทานโปรแกรมนี้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่นี้จัดมาให้วันนี้นะคะ จะพิเศษมากๆเลย ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ capture หน้าจอนี้ไว้ค่ะ แล้วส่งมาทักมาหานี้ทางไลน์ได้ แคปหน้าจอนี้ไว้ก่อนได้เลยนะคะ แคปแล้วนะ โอเคค่ะ add ไลน์หานี้นะคะ สามารถ add ไลน์หานี้ที่ QR code นี้ได้เลย แล้วทักเข้ามาค่ะว่า Standard Program ค่ะ แจ้งเข้ามาค่ะ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปที่ capture ไว้เข้ามานะคะ เพื่อขอโปรโมชั่นพิเศษนะคะ นี้เตรียมโปรโมชั่นพิเศษไว้ให้ทุกท่าน
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ